คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะโชคดีตลอดเวลา ทำไมบางคนถึงดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย คำตอบอยู่ที่ พลังจักรวาล พลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ และเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน พลังงานที่พร้อมจะสนับสนุน และนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่คุณปรารถนา พลังจักรวาล ไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือไสยศาสตร์ แต่เป็นแนวคิดที่อธิบายถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ที่คุณมีอยู่ภายในตัว หากคุณเข้าใจ และเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อกับพลังนี้ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ สุขภาพ การเงิน หรือ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน พลังจักรวาลคืออะไร พลังจักรวาล คือพลังงานที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาลเข้าด้วยกัน เป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ การเปลี่ยนแปลง และการเติบโต พลังงานนี้มีอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ พืช หรือแม้แต่ สิ่งไม่มีชีวิต ทุกสิ่งคือพลังงาน และนั่นคือทั้งหมดที่มี จงปรับความถี่ของคุณให้ตรงกับความเป็นจริงที่คุณต้องการ แล้วคุณจะได้รับความเป็นจริงนั้นอย่างแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นอย่างอื่น นี่ไม่ใช่ปรัชญา นี่คือ กฎธรรมชาติ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยเกี่ยวกับพลังจักรวาลหลายคน อาจมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพลังจักรวาล เช่น พลังจักรวาลเป็นเรื่องของการขอพร พลังจักรวาล ไม่ใช่การขอพรหรืออ้อนวอนให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น แต่เป็นการทำงานร่วมกับพลังงานของจักรวาล เพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการ พลังจักรวาลเป็นเรื่องของโชคชะตา พลังจักรวาล ไม่ใช่การปล่อยให้โชคชะตากำหนดชีวิตของคุณ แต่เป็นการใช้พลังงานของคุณ เพื่อสร้างโชคชะตาของคุณเอง พลังจักรวาลเป็นเรื่องของการคิดบวก การคิดบวกเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่เพียงพอที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องลงมือทำ และเชื่อมั่นในความเป็นไปได้ด้วย ทำไมทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้พลังนี้ได้ข่าวดีก็คือ ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้พลังจักรวาลได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหน หรือมีประสบการณ์ชีวิตอย่างไร เพราะพลังจักรวาลเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณอยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ เรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อกับพลังนี้ ผ่านการทำความเข้าใจหลักการพื้นฐาน การฝึกฝนเทคนิคต่างๆ และการปรับเปลี่ยนความคิดและความเชื่อของคุณ เมื่อคุณสามารถเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลได้ คุณจะสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง ค้นพบเป้าหมายและความหมายของชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเติมเต็ม คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดประตูสู่พลังจักรวาล และเริ่มต้นสร้างชีวิตที่คุณต้องการ ในเนื้อหานี้คุณจะได้เรียนรู้หลักการพื้นฐานและขั้นตอนต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ได้อย่างแท้จริง ทำความเข้าใจหลักการพื้นฐาน กุญแจไขสู่พลังจักรวาล ก่อนที่คุณจะกระโดดเข้าสู่ ขั้นตอนการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ คุณควรทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังพลังจักรวาลก่อน เพราะถ้าคุณเข้าใจ กลไกการทำงานของมัน คุณก็จะสามารถใช้มันได้ อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานอย่างไรและส่งผลต่อชีวิตประจำวันอย่างไร กฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction คือหลักการที่ว่า สิ่งที่คุณโฟกัสจะขยายใหญ่ขึ้น หรือพูดง่ายๆ คือ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณคิดถึงและรู้สึกถึงอยู่เสมอ เหมือนคำกล่าวที่ว่า สิ่งที่อยู่ในความคิดของคุณจะกลายเป็นความจริง กฎนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเงินทองหรือความสำเร็จเท่านั้น แต่มันส่งผลต่อทุกด้านของชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือแม้กระทั่ง โอกาสต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตตัวอย่าง ถ้าคุณตื่นเช้ามาแล้วคิดว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่แย่แน่ๆ คุณก็มีแนวโน้มที่จะเจอเรื่องไม่ดีตลอดทั้งวัน เพราะคุณได้ส่งพลังงานลบออกไป และดึงดูดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกขอบคุณและคิดว่า วันนี้ต้องเป็นวันที่ดี คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นการตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของคุณจึงเป็นสิ่งสำคัญ อย่างยิ่ง ความสำคัญของการสั่นสะเทือนและความถี่ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ล้วนประกอบด้วยพลังงาน และสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่แตกต่างกัน ตัวคุณเอง ก็เช่นกัน ความคิดและความรู้สึกของคุณ ก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่มีความถี่เฉพาะตัว ความถี่สูง ความรู้สึกเชิงบวก เช่น ความรัก ความสุข ความกตัญญู จะสร้างความถี่สูง ซึ่งดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ความถี่ต่ำ ความรู้สึกเชิงลบ เช่น ความกลัว ความโกรธ ความอิจฉา จะสร้างความถี่ต่ำ ซึ่งดึงดูดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในชีวิต ดังนั้น การเพิ่มความถี่ของคุณ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ งานวิจัยเกี่ยวกับระดับพลังงานของจิตสำนึก พบว่า อารมณ์เชิงบวกมีพลังงานที่สูงกว่าอารมณ์เชิงลบ อย่างมากการเชื่อมต่อระหว่างความคิด ความรู้สึก และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นความคิด ความรู้สึก และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ล้วนเชื่อมโยงกัน อย่างแยกไม่ออกความคิด เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เมื่อคุณคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆ ความคิดนั้น จะกลายเป็นความเชื่อ ความรู้สึก ความเชื่อของคุณจะส่งผลต่อความรู้สึกของคุณ ความรู้สึก เป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังสั่นสะเทือนด้วยความถี่แบบใด ผลลัพธ์ ความถี่ที่คุณส่งออกไป จะดึงดูดผลลัพธ์ที่สอดคล้องกัน เข้ามาในชีวิต ดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิต คุณต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงความคิดและความรู้สึกของคุณก่อน ตัวอย่าง ถ้าคุณอยากมีเงินมากขึ้น แต่คุณมีความคิดว่า ฉันไม่คู่ควรกับความร่ำรวย หรือ เงินทองเป็นของหายาก ความคิดเหล่านี้ จะสร้างความรู้สึกขาดแคลนและความกลัว ซึ่งจะดึงดูดสถานการณ์ ที่ทำให้คุณขาดแคลนเงินทองเข้ามาในชีวิต การฝึกฝนการคิดบวก การขอบคุณ และการจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการ จึงเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการปรับเปลี่ยนความถี่ของคุณ และดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา เข้ามาในชีวิต ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน การเริ่มต้นเดินทางสู่การดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตนั้น เปรียบเสมือนการออกเดินทาง โดยมีแผนที่นำทางที่ชัดเจน หากคุณไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของคุณอยู่ที่ไหน คุณจะไปถึงได้อย่างไร ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด คือการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและแม่นยำ เพื่อให้พลังจักรวาลรับรู้ถึงความต้องการของคุณอย่างถูกต้อง และส่งพลังงานที่เหมาะสมกลับมา หนึ่ง การใช้เทคนิค Smart Goals เพื่อกำหนดเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ ทำได้จริง เกี่ยวข้อง และมีกรอบเวลา เทคนิค Smart Goals เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนความฝันลมๆแล้งๆ ให้กลายเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ โดย SMART ย่อมาจาก S Specific เฉพาะเจาะจง เป้าหมายของคุณต้องชัดเจนและเจาะจง ไม่คลุมเครือ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกว่า ฉันอยากรวย ให้บอกว่าฉันต้องการมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ภายในสิ้นปีนี้ M Measurable วัดผลได้ คุณต้องสามารถวัดผลความคืบหน้า ของเป้าหมายได้ตัวอย่างเช่น ฉันจะเพิ่มยอดขายสินค้าของฉัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในไตรมาสหน้า A Achievable ทำได้จริง เป้าหมายของคุณต้องท้าทาย แต่ก็ต้องเป็นไปได้จริง ไม่เกินความสามารถของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณไม่เคยวิ่งมาก่อน การตั้งเป้าว่าจะวิ่งมาราธอนภายในหนึ่งเดือน อาจจะไม่สมจริง R Relevant เกี่ยวข้อง เป้าหมายของคุณต้องสอดคล้อง กับค่านิยมและความต้องการที่แท้จริงของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณให้ความสำคัญกับครอบครัว การตั้งเป้าหมายที่จะทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวอาจจะไม่สอดคล้องกันที่ Time Bound มีกรอบเวลา คุณต้องกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนสำหรับเป้าหมายของคุณ ตัวอย่างเช่น ฉันจะเรียนภาษาอังกฤษให้จบภายในหนึ่งปี การใช้เทคนิค Smart Goals จะช่วยให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ และมีแรงจูงใจในการลงมือทำ สอง การเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนและละเอียด เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายโดยใช้เทคนิค Smart Goals แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเขียนเป้าหมายนั้นให้ชัดเจนและละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งคุณเขียนรายละเอียดมากเท่าไหร่ จักรวาลก็จะยิ่งเข้าใจความต้องการของคุณมากขึ้นเท่านั้น ลองจินตนาการว่าคุณกำลังสั่งอาหารจากร้านอาหาร หากคุณบอกเพียงว่า ฉันอยากกินอะไรก็ได้ พนักงานเสิร์ฟก็จะไม่รู้ว่าจะเสิร์ฟอะไรให้คุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันอยากกินส้มตำรสจัด เผ็ดน้อย ไม่ใส่ถั่ว พนักงานก็จะสามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างแม่นยำ การเขียนเป้าหมายก็เช่นกัน ลองเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร เงินทอง ความรัก สุขภาพ หรือความสำเร็จ ทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น อะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริง คุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อได้รับมัน มีความสุข ภูมิใจ หรือรู้สึกเติมเต็ม และคุณจะใช้มันทำอะไรต่อไป ยิ่งคุณเขียนได้ชัดเจนเท่าไหร่ จักรวาลก็จะสามารถส่งพลังงานที่ตรงกับความต้องการของคุณได้มากเท่านั้น สาม ตัวอย่างของการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง เพื่อให้คุณเข้าใจวิธีการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้ เป้าหมายที่ไม่ดี ฉันอยากมีสุขภาพดี เป้าหมายที่ดี ฉันจะออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ และกินอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อลดน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมภายใน สาม เดือน เป้าหมายที่ไม่ดี ฉันอยากรวย เป้าหมายที่ดี ฉันจะสร้างรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ภายในสิ้นปีนี้ โดยการพัฒนาทักษะด้านการตลาดออนไลน์ และเปิดร้านค้าออนไลน์ของตัวเอง เป้าหมายที่ไม่ดี ฉันอยากมีความรัก เป้าหมายที่ดี ฉันจะออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ และเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อพบรักแท้ภายใน หก เดือน จะเห็นได้ว่าเป้าหมายที่ดีนั้นเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ ทำได้จริง เกี่ยวข้อง และมีกรอบเวลาที่ชัดเจน การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและแม่นยำ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต จงใช้เวลาในการคิดทบทวน และเขียนเป้าหมายของคุณให้ละเอียดที่สุด เพื่อให้จักรวาลสามารถตอบสนองคุณได้อย่างตรงจุด การตั้งเป้าหมายคือขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนสิ่งที่เป็นนามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรม ขั้นตอนที่ สอง จินตนาการถึงความสำเร็จ พลังของการจินตนาการและการสร้างภาพในใจ ยิ่งภาพนั้นชัดเจน และมีชีวิตชีวามากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตจริง ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น จิตใจของคุณไม่สามารถแยกแยะระหว่างประสบการณ์จริงกับประสบการณ์ที่ถูกจินตนาการขึ้นมาได้ นั่นหมายความว่า เมื่อคุณจินตนาการถึงความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ จิตใจของคุณจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ และจะเริ่มมองหาโอกาส และหนทางที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง เทคนิคการทำ Visualization อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วคุณจะทำ Visualization หรือการจินตนาการอย่างไรให้มีประสิทธิภาพล่ะ ลองทำตามเทคนิคเหล่านี้ หาเวลาที่เงียบสงบ เลือกช่วงเวลาที่ไม่มีสิ่งรบกวนจิตใจ เช่น ตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือก่อนเข้านอน ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ หายใจเข้าลึกๆช้าๆสัก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้ร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย สร้างภาพที่ชัดเจนและมีชีวิตชีวา จินตนาการถึงเป้าหมายของคุณอย่างละเอียด เห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จ ได้รับสิ่งที่ต้องการ รู้สึกถึงความสุขและความสำเร็จนั้น ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ลองจินตนาการถึงเสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของคุณ เช่น ถ้าคุณอยากเป็นนักดนตรีชื่อดัง ลองจินตนาการถึงเสียงเพลงที่คุณเล่น แสงไฟบนเวที เสียงปรบมือของผู้ชม ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ทำ Visualization อย่างน้อยวันละ ห้าถึงสิบ นาที ทุกวัน เพื่อให้จิตใจของคุณซึมซับภาพความสำเร็จนั้น การสร้าง storytelling ในใจเพื่อเพิ่มความสมจริง อีกเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยให้การจินตนาการของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็คือการสร้างเรื่องราวในใจ ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์ก่อน ระหว่างและหลังความสำเร็จของคุณ เพื่อให้คุณสามารถมีชีวิตอยู่ในภาพนั้น ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก่อนความสำเร็จ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้สึกอย่างไร คุณกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายอะไรบ้าง ระหว่างความสำเร็จ คุณกำลังทำอะไร คุณรู้สึกอย่างไร คุณกำลังพูดอะไร ใครอยู่รอบตัวคุณ หลังความสำเร็จ คุณกำลังทำอะไร คุณรู้สึกอย่างไร คุณกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณอย่างไร การสร้างเรื่องราวจะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับความสำเร็จของคุณในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และช่วยให้คุณรู้สึกถึงความสมจริงของภาพนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ลองสร้างเรื่องราวในใจว่าคุณเริ่มต้นธุรกิจอย่างไร คุณเผชิญหน้ากับความท้าทายอะไรบ้าง คุณแก้ปัญหาเหล่านั้นอย่างไร คุณสร้างทีมงานอย่างไร คุณสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าอย่างไร และสุดท้าย คุณฉลองความสำเร็จของธุรกิจของคุณอย่างไร การจินตนาการถึงความสำเร็จ ไม่ใช่แค่การฝันกลางวัน แต่เป็นการ วางแผนชีวิตของคุณในระดับจิตใต้สำนึก เมื่อคุณจินตนาการถึงความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสและหนทางที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง และคุณจะเริ่มลงมือทำอย่างสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ดังนั้นอย่ารอช้า เริ่มต้นจินตนาการถึงความสำเร็จของคุณตั้งแต่วันนี้เลย แล้วคุณจะพบว่าพลังจักรวาลพร้อมที่จะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่